สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คนที่ เฮ้ยอาจารย์จะพูดยังไงดี กับพลังงานของชาวธาตุไฟกับคลิปแรนดอมที่ เป็นคลิปกดหัวใจคุณอีกแล้ว ในหัวข้อที่ว่าถึงเวลาต้องเรียนรู้อยู่คนเดียว ราศีอะไรคะ ที่คุณรออยู่แล้วเขาอาจจะไม่หวนคืน ไม่กลับมาเป็นคนรักของเราแล้ว move on ค่ะเราต้อง move on แต่ก่อนที่เราจะ move on เราไปเคลียร์หัวใจกันดีกว่าว่า ตอนนี้เขาคิดอะไร แล้วเราจะตัดสินใจอย่างไร แล้วการที่เราจะ move on จากความรักครั้งนี้นั้น มันจะทำให้เราเจ็บขนาดไหน มันจะเจ็บขนาดไหน มันคงไม่เท่าตอนที่เขาเดินจากคุณไปหรอกในวันนั้นนะคะ แต่ก็เท่านั้นถ้าเราไม่มีขอบเขตในการ move on ในการที่เราจะออกไปจากความรู้สึกยังคงรอเขาอยู่ มันก็คงจะวนเวียนในเรื่องของความเจ็บช้ำน้ำใจอยู่นะอ่ะวันนี้อาจารย์จะมา บอกว่าโชคชะตาอยากจะให้คุณน่ะรอราศีอะไร แล้วราศีเหล่านั้นเขาไม่กลับมาละ แล้วคุณควรจะทำตัวอย่างไร ชาวธาตุไฟคะพลังงานนี้นะคะ เป็นคลิปแรนดอมซึ่งอาจจะสมพงษ์ดวงกับคุณ และเป็นพลังงานที่จูนติดกับคุณ และพาคุณมาเจอคลิปนี้เพื่อให้คุณได้ปลดล็อกนะ หรือถ้าใครมาฟังเพื่อความบันเทิงก็ยินดีค่ะ เราไปเปิดกันเลยค่ะ ในเรื่องของราศีกันไปเลยนะคะไพ่ใบแรกค่ะ เป็นตำแหน่งของตัวแทนของราศีที่คุณกำลังรอคอยเขาอยู่ และ นักษัตรที่เกี่ยวพันผูกสัมพันธ์เกี่ยวพันกับความรู้สึกของคุณด้วย บางทีคุณรู้แค่ราศีคุณไม่รู้นักษัตรบางคนรู้นักษัตรแต่ไม่รู้ราศีนะคะ และบทสรุปความรักของคุณในมุมมองของโชคชะตาค่ะ เรามีทั้งหมด3ใบเดี๋ยวเราไปเปิดกันนะคะในบรรทัดแรกกันก่อนเนาะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะยินดีต้อนรับกับคลิปแรนดอมถึงเวลาต้องเรียนรู้อยู่คนเดียวราศีอะไรที่คุณคอยอยู่และเขาอาจจะไม่กลับมาโอเคใบที่1ค่ะ ราศีเขาและเธอคนนั้นนะคะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของ โอ้โห เขาค่อนข้างที่จะแบบว่าหายไปส่งสัญญาณมาอะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้คุณต้องติดกับดักความรู้สึกของตัวของคุณเองคือไม่สามารถหลุดจากความรู้สึกคือบางทีเขาก็ส่งสัญญาณมาบางทีเขาก็เงียบหายไปเลยเนาะ คนคนนั้นและเธอคนนั้นนะคะจะอยู่ในกลุ่มของคนราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนู เขาเลี้ยงความรู้สึกคุณไว้หรือเปล่านะคะนักษัตรที่ผูกสัมพันธ์เกี่ยวพันนะคะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของ นักษัตรที่เกี่ยวพันจะเป็นคนนักษัตรปีวอกระกาฉลูมะโรงมะแมจอนะคะนี่คือนักษัตรที่เกี่ยวพันกับคุณนะบางคนรู้ราศีตรงราศีใช่แล้วคุณฟังคลิปนี้ได้เลยบางคนไม่ตรงราศีแต่ตรงนักษัตรถือว่าใช้ได้ค่ะและพลังงานบวกรวมของเขาเนี่ยนะคะมีเลข4เข้ามาเกี่ยวข้องเลข4นี้นะคะอาจจะเป็นเลขวันเดือนปีเกิดจำนวนปีการคบหาจำนวนการลาจากระหว่างเรากับเขาผ่านไปกี่เดือนกี่ปีแล้วนะคะหรืออาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเป็นเลขระหว่างเขากับเราที่เรารู้กัน2คนนะคะเป็นอาจจะเกี่ยวพันกับ คนวันพฤหัสนะคะ อาจจะเกี่ยวพันกับคำว่าเมษายนและอาจจะเกี่ยวพันกับเลขที่เป็นบัตร ตัวเลขที่เป็นตัวตนของเขาเลยค่ะอาจจะเป็นเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถเลขลงท้ายเบอร์มือถือนะคะเลขวันเกิดปีเกิดคริสตศักราชใดๆก็ตามที่มีเลข4เข้ามาในเกณฑ์สัมพันธ์นะคะเบอร์บัตรประชาชนเบอร์ลงท้ายใดๆเนาะนี่คือราศีที่อาจจะเข้าสู่ในหมวดที่โชคชะตาอยากจะบอกว่า เราต้องไปแล้วนะเราอย่ารอเลยนะคะอ่ะธาตุไฟขาเราไปต่อที่พลังงาน The World ค่ะโลกใบนี้เป็นของคุณนะคะพลังงานของชาวธาตุไฟคลิปนี้เป็นคนธาตุไฟธาตุไฟจะประกอบไปด้วย3ราศีนะคะคือราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนู โชคชะตาใบนี้คือโชคชะตาค่ะโชคชะตาบอกว่า The World โลกนี้เป็นของคุณ โลกใบนี้จะมีความสุขก็เพราะตัวคุณสร้างให้มีความสุขโลกใบนี้จะทำให้คุณทุกข์ก็เพราะว่าตัวคุณเลือกที่จะทุกข์และอยู่ในวังวนแห่งทุกข์หรือเปล่าไพ่ใบนี้จงคิดและตองดูเถิดชาวธาตุไฟทั้งหลายนะคะนี่คือราศีนี่คือนักษัตรบรรทัดที่2ค่ะชาวธาตุไฟ ก่อนอื่นชาวธาตุไฟเปิดใจกว้างๆนะคะคลิปนี้เป็นพลังงานแบบแรนดอมถ้าโชคชะตาหรือว่าความบังเอิญดึงคุณมานะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่อยากจะบอกกล่าวคุณก็ได้อาจจะตรงบางช่วงบางตอนหรือตรงทั้งหมดหรืออาจจะตรงในเวลานี้หรืออาจจะเป็นอดีตที่คุณทำให้รู้สึกย้อนกลับไปนะคะหรืออาจจะเป็น เรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะส่วนใครก็ตามที่ฟังมาเพื่อความบันเทิงอยากฟังเฉยๆฟังเป็นเรื่องราวฟังก่อนนอนฟังยามว่างอาจารย์วาสนาถือเป็นเกียรติมากๆที่คุณเข้ามาฟังอาจารย์นะคะขอบคุณสำหรับผู้ติดตามและผู้ติดตามใหม่นะมาชาวธาตุไฟพลังงานของความรู้สึกเน้นย้ำหัวข้อนะคะถึงเวลาต้องเรียนรู้อยู่คนเดียวราศีอะไรที่คุณคอยอยู่แล้วเขาอาจจะไม่กลับมาราศีอาจารย์บอกแล้วนะคะนักษัตรอาจารย์บอกแล้วตัวเลขบอกแล้วลองดูซิใช่คนที่คุณรออยู่หรือเปล่าถ้าใช่ เราไปดูค่ะบรรทัดที่2เขาคิดกับคุณอย่างไรในเวลานี้อ่ะ Six of Pentacles เขา รู้สึกว่า คุณดูสิเหมือนคุณพยายามเหมือนคุณส่งสัญญาณเหมือนคุณส่งพลังงาน เหมือนคุณส่งอะไรทางอ้อมโพสอะไรลอยๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งเขาเห็นนะเขาก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างหรือว่าเขาเห็นเขาก็รู้สึกแบบอยากจะทักคุณกลับมาบ้างอยากจะเป็นห่วงเป็นใยเท่าที่เขาว่าง เขาใช้คำนี้เมื่อเขาว่างเขาก็ทักคุณกลับไม่ว่างเขาก็ไม่ทักมันเหมือนการขอทานความรักเลยอะ มันเหมือนรอเศษเสี้ยวของช่วงเวลาว่างของเขาที่เขาจะทักมาทำให้เราชุ่มชื้นหรือว่าต่อยอดได้ทำให้เรามีกินมีใช้ทำให้เรามีความสุข มันเหมือนเรากำลังรอให้เขาเติมเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขให้กับเราอะแล้วพอถึงเวลาให้เขามารดน้ำเป็นบางครั้งคราวแบบนั้นอะคุณจะเป็นแบบนี้หรอเขาคิดแบบเนี้ย เขาคิดแบบนี้อาจารย์พูดตรงนะคะอาจารย์เป็นคนซื่อสัตย์ต่อหน้าไพ่ถ้าไพ่แรงก็พูดแรงถ้าไพ่ตรงก็พูดตรงจะไม่อ้อมค้อมนะเพราะฉะนั้นพลังงานคลิปนี้อาจจะไม่ได้บวกซะทั้งหมดมันจะเป็นพลังงานที่โชคชะตาอยากจะแทงเข้าไปในหัวใจคุณแล้วก็ให้กรีดคุณออกมาดูแล้วก็ให้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ move on สิวะอะไรแบบนี้นะคะ เขายังเป็นคนในขณะที่คุณรอคอยเขามีความสุขกับชีวิตค่ะเขาหลั่นล้าเขาอยากไปไหนเขาก็ไปเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำเขามีมิตรภาพใหม่ๆเขามีเพื่อนฝูงเขามีการเฮฮาเขาไปมีงานเลี้ยงแต่ในขณะเดียวกันคุณนั่งมองดวงดาวคุณนั่งมองความทรงจำเก่าๆคุณนั่งหลับตาและนึกถึงเขาเพื่ออะไรคะ เขามีชีวิตที่ทำงานเขาชอบ เขาเป็นคนที่ชอบคนเก่งเขาเป็นคนที่ชอบคนที่พูดจาภาษาเดียวกันกับเขาแวดวงเดียวกันสื่อสารไปด้วยกันทำอะไรไปด้วยกันเราตอนนั้นอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดอย่างที่เขาต้องการเขาจึงได้ หมดหัวใจกับเราแล้วไปหาคนอื่นถ้าถามว่าตอนนี้เขาคิดอะไรกับเราเขามองว่าเราก็คือเส้นทางหนึ่งที่เราเคยมีกันและกันเท่านั้นนะคะ และเขาก็ว่างเขาก็ติดต่อคุณนะคะก็ถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆเขาไม่ได้โกรธหรือเกลียดคุณนะคะเขาไม่มีสิทธิ์ด้วยซ้ำที่จะโกรธและเกลียดคุณเนาะเพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในความผิดครั้งนี้ที่ทำให้ความรักของคุณไม่สำเร็จ แต่เขาไม่ได้คิดว่าเขาผิดสักคนเดียวไงเขามองว่ามันไปด้วยกันไม่ได้เฉยๆเขาจึงสามารถที่จะทักทายคุณมาหรือถ้าคุณไม่อยากคุยก็ไม่คุยก็ไม่คุยนานๆเขาทักคุณมาอะไรประมาณนี้นะคะโอ้โห The Tower อะไรที่มันพังไปแล้วอะไรที่เรารักษาไว้ไม่ได้ความรักของเรามันก็ถึงเวลามันก็ต้องสิ้นสุดเขามองว่าเป็นเรื่องปกติในเมื่อเราทั้งคู่ รู้เห็นว่าความรักเรามันมอดไหม้ความรักของเราไม่มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ความรู้สึกของเรามันไม่เหมือนเดิมก็คือเรารู้ทั้งคู่ไงเมื่อเรารู้ทั้งคู่แล้วแสดงว่าเราไม่สามารถย้อนคืนได้เขาคิดแบบนี้ เขาก็เลยใช้ชีวิตของเขามองหาความรักครั้งใหม่ของเขามองหาจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายใหม่ของเขาไปแล้วนะคะ และเขาก็อาจจะเงียบหายไปติดต่อบ้างไม่ติดต่อบ้างทิ้งความรู้สึกให้กับคุณติดต่อมาก็ทำให้คุณโหยหาไม่ติดต่อมาก็ทำให้คุณคิดถึงอารมณ์ประมาณนี้แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมอาจารย์มองว่าเขาน่าจะผ่านจุดนี้ไปแล้วนะคะแล้วเขาก็ผ่านไปจุดที่มองว่าเขาต้องไปต่อกับอนาคตนะคะ เขามีความสุขดีค่ะคุณไม่ต้องเป็นห่วงเขานะคะเขาดูแลตัวเองได้ดีนะคะเขา มองหาความมั่นคงในชีวิตมองหาความก้าวหน้ามองหารักครั้งใหม่มองหามิตรภาพใหม่ๆเขาไม่ได้จมปักอยู่กับความทรงจำเหมือนที่เราเป็น Hermit นะคะ และเขาก็แต่เขารู้นะว่าคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเจอใครง่ายๆหรือว่าไม่รับรักใครง่ายๆ เขาก็รู้นะคะเพียงแต่ว่าเขาก็ปรารถนาให้คุณได้พบเจอความรักที่ดีเพราะว่าตัวเขาเชื่อว่าเขาก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอความรักที่ดีแต่เขายังมองว่าอย่างน้อยเราก็น่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะคะไพ่ในตำแหน่งของความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราคือเขาก็พยายามทำดีที่สุดแล้วก็คือทักทายบ้างตามสมควรแต่ไม่ได้ถี่ไม่ได้บ่อยนะคะเขามีความสุขดีแต่ความสุขของเขาอ่ะ มันก็อยู่ในการใช้ชีวิตกับวัฏจักรของเขาแต่ตัวคุณกำลังรอเมสเสจจากเขาอยู่นะคะและตัวเขาชอบคนที่มีหน้าที่การงานหรือความรู้ความสามารถหรือว่ากิจวัตรประจำวันที่คล้ายคลึงกันกับเขาซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาชอบมากๆคุณก็ชอบเขาตรงนี้แหละตรงความเท่ตรงการลุยงานนี่แหละนะคะ และตัวของเขาเนี่ยนะคะก็ยังเป็นคนที่สามารถพูดคุยกับคุณได้นะถ้าคุณจะเปิดโอกาสนะคะเขารู้อยู่แล้วว่ารักของเราทั้งคู่มันไปกันไม่รอดมันก็มองเห็นเหตุการณ์ที่ไปไม่รอดเรารู้ทั้งหมดเรารู้ทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็หวังว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าต่างคนต่างจะพบเจอสิ่งที่ดีและเขาก็เชื่อว่าตัวเขาน่าจะเจอสิ่งที่ดีและเขาก็เชื่อว่าคุณก็น่าจะเจอสิ่งที่ดีแต่ในเวลานี้คุณกลับรอคอยเขาเป็นความทรงจำเป็นราศีที่เป็นนักษัตรที่คุณพยายามรอคอยเขาอยู่ซึ่งเขาให้มาไม่ได้เขาได้แค่ให้คุณได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นก็คือการทักทายนะคะนี่คือพลังงานที่โชคชะตาอยากจะบอกว่าเฮ้ยต้องลุกว่ะต้อง move on ละต้องเคลื่อนดวงตัวเองให้ไปสู่ทิศทางที่เรียกว่าอยู่คนเดียวให้ได้อยู่คนเดียวให้เป็นรักตัวเองให้ได้แล้วชีวิตของคุณจะอยู่ในกำมือคุณไม่ใช่อยู่ในกำมือใครนะคะอ่ะเราไปต่อที่บรรทัดที่เป็นไพ่ชุดใหม่นะคะอาจารย์วาสนาเปลี่ยนไพ่ค่ะเพราะไพ่ใบนี้ มาดูกันนะคะว่าคุณรู้สึกกับเขาอย่างไรในเวลานี้นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ ซึ่งเขาและเธอคนนั้นก็คือราศีที่คุณกำลังรอคอยหรือเป็นนักษัตรที่คุณกำลังรอคอยและเป็นตัวเลข4ที่อยู่ในเกณฑ์สัมพันธ์ที่คุณกำลังรอคอยต่อไปนี้มากระเทาะเปลือกหัวใจของคุณดีกว่าว่าเพราะอะไร ก้อนหินก้อนนั้นคุณถึงเลือกที่จะกำมันเอาไว้กับความทรงจำนี้นะคะแล้วให้มันเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บมือของเราเปล่าๆนะคะมันอาจจะมี ไม่มีใครเจ็บค่ะเท่ากับคนที่กำนะคะอ่ะไปดูต่อค่ะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองตลอดเวลาที่ผ่านมาแต่รอบนี้นะคะน่าจะบอกว่าคุณแพ้ทางเขา คุณแพ้ทางเขานะคะคุณพยายามเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่คุณไม่พยายามนะชาวธาตุไฟพยายามอย่างสูงที่จะเป็นตัวของตัวเองพยายามทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะแบบว่า บดบังความรู้สึกที่คิดถึงเขาอะนะคะแต่เขาก็ยังคงมีอิทธิพลในใจคุณอยู่ดีแม้คุณจะไปพยายามแค่ไหนแม้เวลาจะผ่านไปแค่ไหน คุณก็เลยมองว่าคุณอยากจะมีความรักครั้งใหม่เพื่อมาไล่ความรู้สึกความรักครั้งเก่านะคะเพื่อให้คนใหม่มาทับที่คนเก่าแล้วคนเก่าจะได้เลือนหายไปคุณมีความคิดแบบนี้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะหาใครเจอได้ง่ายๆกับความรักนะคะคุณไม่ได้มีเวลามากมายที่จะไปมองหาความรักแล้วชีวิตคุณน่ะมันก็วนเวียนอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าซ้ำๆเดิมๆนะคะการที่จะเจอใครสักคนน่ะมันเป็นเรื่องยากดีไม่ดีนะคะวัฏจักรนี้ก็อาจจะเป็นวัฏจักรของคนคนนั้นน่ะที่คุณควรเขาจะไม่กลับมาแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะอยู่ในมุมมองคือยังมองเห็นกันอยู่ที่ทำงานเดียวกันหรือว่า คนละตึกคนละแผนกแต่มันยังวนเวียนหรือว่ามีงานเกี่ยวพันกันอยู่นะคะ คุณยังคง Five of Cups ก็คือยังคงอยู่ในความทรงจำที่มันล้มไปแม้ว่าจะมีใครพยายามเข้ามาแต่คุณก็มองว่าคนนั้นยังไม่ใช่เพราะว่าเขามีอิทธิพลต่อหัวใจของคุณในเวลานั้นในช่วงนี้นะคะดังนั้นนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะต้องเรียนรู้ The World นะคะการอยู่คนเดียว The World ในโลกใบนี้เพราะราศีที่คุณรอคอยอยู่เขาน่าจะ move on แล้วก็เขามองคุณเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งแล้วนะคะไม่ได้มองถึงความคิดถึงที่จะหวนคืนกลับมานะคะ มีแต่คุณเท่านั้นที่ยังคงอยู่กับความทรงจำอ่ะนี่ The Moon ที่ยังอยู่กับความทรงจำที่ยังอยู่กับเรื่องราวเก่าๆที่ยังอยู่กับอารมณ์และความรู้สึกและก็ยังอยู่กับคำมั่นสัญญาแล้วก็อยู่กับคำว่าทำไมแล้วก็ทำไมนะคะไม่ต้องหาเหตุผลแล้วนะคะคุณต้อง move แล้วนะมันเป็นเหตุผลที่ toxic มันเป็นเหตุผลที่เป็นยาพิษสำหรับคุณแล้วการหาเหตุผลกับคนที่จากไปมันไม่ใช่เรื่องแล้วเนาะไพ่ใบนี้นะคะคุณสามารถเป็นตัวของคุณได้นะคะ แล้วยังไงนี่ไงคุณสามารถเริ่มจากการรักตัวเองนะคะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีความสุขที่สุดนะ แล้วก็ทำงานให้เหมือนคนบ้าไปเลยค่ะทำงานให้เต็มที่ลุยงาน สู้กับงานนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งที่คุณรัก จะเขาเรียกว่าสร้างตัวตนที่คุณมีคุณค่ามหาศาล สร้างให้เขาเสียดายไหมมันไม่ใช่หรอกค่ะมันสร้างเพื่อตัวของคุณเองเพราะ The World มันขึ้นมาในตำแหน่งนี้หมายถึงว่า ถ้าคุณมองว่าคุณจะ บ้าเรื่องงานหาเงินให้มันเป็นบ้าเป็นหลังทำงานมันก็จะส่งผลต่อคุณเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะกลับมาสู่ตัวความมีชื่อเสียงความสำเร็จความสุขที่คุณจะได้รับอย่างยั่งยืนมากกว่าเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้เดทจบค่ะต้องจบค่ะ ไพ่ใบนี้คือต้องปิดจ็อบได้แล้วนะคะ ปิดจ็อบความรู้สึกทั้งหมด เป็นไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่เดทหมายเลข13 จบ ไม่ต้องหวนคืน เขาไม่กลับมาแล้ว จงเข้าใจตัวเองและยอมรับสิ่งนี้ให้ได้ เดทมันจบ มันไม่ใช่ มันไม่มีวันหวนคืนมามีความสุข การจบก็คือการสิ้นสุด การตายจากกันก็คือการสิ้นสุด วัฏจักรชีวิต รักโลภโกรธหลง มีรักมีเลิก คุณต้องรู้และยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและใช้ชีวิตให้เป็นตัวตนของคุณให้มากที่สุดค่ะ เราไปดูกำลังใจที่จะได้จากการได้อยู่คนเดียว การได้กลับมาอยู่เป็นตัวตน การได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ จุดอิ่มตัวค่ะ ไพ่บอกว่ากำลังใจที่ให้ได้คือจุดอิ่มตัว อิ่มตัวในเรื่องนี้ได้แล้วนะคะ ความสมบูรณ์ในความรัก วัฏจักรของชีวิต โอ้โห ตรงกับที่อาจารย์พูดในตำแหน่งนี้ โดยที่ มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าดวงของคุณนะคะ จากนี้ไปมันถึงเวลาจุดอิ่มตัวแล้วนะคะ ถ้าคุณยังปรารถนาความรักที่สมบูรณ์เลข4มาอีกแล้วค่ะ เป็นเลข4นะคะ นั่นหมายความว่า ให้ถ้าคุณคิดจะมีรัก คุณต้องเข้าใจคำว่าวัฏจักรชีวิต นะคะ และคำว่ารักก็ไม่ใช่วัฏจักรที่พอมีรักแล้วมันจะสมบูรณ์ วัฏจักรชีวิตเนี่ยคำว่า life นะคะ cycle มันหมายถึง คุณต้องมองให้ออกว่ามันมีรัก มันมีเลิก มันมีห่าง มันมีทุกข์ มันมีการตายจากกัน มันมีการสิ้นสุด ความรักมันแค่ความสมบูรณ์ในคู่แต่งงานที่เป็นจุดเริ่มต้น มันเป็นคำว่าบ้าน คุณเคยเข้าใจคำว่าโฮมบ้านไหมบ้าน3ปีมันก็มีไอ้นั่นรั่วนิด ไอ้นั่นผุหน่อยสีถลอก มันคือบ้าน มันคือโฮม มันคือจุดเริ่มต้นของคู่ชีวิต แต่วัฏจักรชีวิตคุณต้องเข้าใจมัน และ move on ออกมาให้ได้ ย้อนกลับไปที่หัวข้อที่ว่า ถึงเวลาต้องเรียนรู้อยู่คนเดียว ไพ่ใบนี้ชัดเจนค่ะ วัฏจักรชีวิต วัฏจักรชีวิต แล้วก็เดทวัฏจักรชีวิตขึ้นมาแล้วนะคะ ราศีอะไรที่คุณคอยอยู่และเขาอาจจะไม่กลับมาบอกไปแล้วนะ ทั้งตัวเลขสมพงษ์ด้วย และโชคชะตาอยากจะสอนคุณและให้กำลังใจคุณว่าจุดอิ่มตัว สมบูรณ์คำว่าคู่แต่งงานมันคือการสมบูรณ์ของคู่คู่หนึ่งซึ่งมันมีคำว่าบ้าน พอถึงเวลาหนึ่งบ้านก็ต้องซ่อมแซม แต่คำว่าวัฏจักรชีวิตเรา หนีไม่ได้มันคือสัจธรรม ดังนั้นจง move on และเป็นตัวของตัวเองชาวธาตุไฟเป็นคนมีเสน่ห์อะเราไปต่อว่าคุณจะมีความรักครั้งใหม่ไหม อาจารย์ขอสักหน่อยสิยินดีค่ะ คุณจะมีเกณฑ์พบเจอความรักครั้งใหม่ไหมนะคะ ต้องเยียวยาหัวใจตัวเองให้ได้ก่อน ต้องเดินออกมาจากความว่าต้องเดินออกมาจากจุดที่เรียกคือต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน แล้วออกมาจากมุมเศร้าให้ได้ก่อนนะคะ เป็น win player ต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่ชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน Hierophant วัฏจักรค่ะ และเข้าใจว่าวัฏจักรชีวิตคืออะไร วัฏจักรมาอีกแล้วอะชาวธาตุไฟแสดงว่าเขาให้คุณ move on นะคะ และใบสุดท้ายค่ะ King of Cup ปรบมือ อาจารย์ต้องสั่นกระดิ่งไหม King of Cup รักใหม่ของคุณรอ แต่ถ้าคุณอยากมีรักใหม่คุณต้องเปิดดวงตัวเองด้วยการ move on จาก เขาเรียกว่า 5 ดาบก่อน move on จากความสับสน move on จากความทุกข์ แล้วก็หลุดพ้นจากคนรักเก่าได้แล้ว คุณจะต้องชนะใจตัวเอง และเข้าใจวัฏจักรของความสัมพันธ์ และเมื่อคุณดวงเปิด คุณเข้าใจ คุณพร้อมรับกับสิ่งที่เรียกว่าความรักครั้งใหม่ King of Cup ค่ะ ความรักที่ดีจะมาบรรจบคุณอีกครั้ง และความรักนั้นเขาจะเข้ามาดูแลเยียวยาหัวใจของคุณอย่างที่สุดถึงที่สุด และคุณจะได้พบเจอความรักที่เปี่ยมไปด้วยความเกื้อกูล สมบูรณ์และสนับสนุนในดวงชะตาค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์เอาใจช่วยให้หลุดจากความเป็นเดทให้เข้าใจให้เป็นตัวของตัวเอง The World แล้วก็ให้มีคำว่าวัฏจักรใบนี้นะคะ วัฏจักรตรงกับไพ่ King of Cup มีแฟนแน่นอนอยู่แล้ว คุณเป็นคนไม่ใช่คนโสด คุณไม่ใช่คนที่จะขึ้นคาน คุณไม่ใช่คนที่ไร้เสน่ห์ แต่คุณปิดกั้นดวงตัวเองด้วยการคิดคำนึงถึงคนรักเก่า ฟังอาจารย์วาสนานะ ดังนั้นเปิดใจปิดจ็อบรักเก่า ให้เป็นอดีตใส่ลิ้นชักล็อกกุญแจ และเข้าใจวัฏจักรและพร้อมตั้งรับกับความรักที่โคตรดี ที่จะเข้ามาให้คุณในอนาคตนะคะ เป็นกำลังใจให้แต่ก่อนอื่นใครเอ็นดูอาจารย์สนับสนุนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยที่เป็นรูปหัวใจตัว S นะ อาจารย์จะเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ ปักหมุดนะคะ ส่วนใครก็ตามนะคะ ที่แชร์เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูแชร์พลังงานบวกแชร์ให้เพื่อนเรา หรือใครก็ตามที่ได้รับสารนี้ได้สะดุ้งได้รู้สึกตัวสักทีได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองโลกใบนี้มันหมุนทุกวันค่ะ เวลามันน้อยลงทุกวันสำหรับชีวิตที่เราเดินหน้า ดังนั้นอย่าไปเสียเวลากับคนที่ไม่เห็นค่าเรานะคะ แชร์ออกไปให้เตือนสติเพื่อนกันนะคะ เหมือนที่คุณกำลังจะได้พบรักใหม่เพราะการหลุดพ้นจากครั้งนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับการหลุดพ้นนะคะธาตุไฟ วันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ